ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติม ROV เพียงใช้แค่ Open ไอ ดี ได้ในราคาที่ถูกคุ้มกว่าเติมเอง สามารถเติมเกมบนเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระสูงสุดนาน สิบ เดือน หรือช่องทาง ไลน์ Official หรือ at richman shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย หรือจะเป็นบัตรเติมเกมคุ้มๆ ไม่ว่าจะเป็น Riot Steam รวมทั้งบัตรไลฟ์สไตล์ต่างๆ บัตร Grab LINE Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมดีๆต้องติดตามเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูก
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิป แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะโอเคครับวันนี้ผมก็จะมาอัปเดตกิจกรรมสายฟรีนะครับกิจกรรมนี้นะครับบอกก่อนนะครับว่าสามารถรับได้แค่วันนี้วันเดียวเท่านั้นนั่นเองนะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยครับ
ก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป วันนี้พี่มีร้านขายรหัสเกม ROV มาแนะนำชื่อเพจแอดมินต้น ที พี เจ็ด เพจนี้พี่ผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม ROV ปลอดภัยไม่โกง ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้เลย พี่จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับ
โอเคครับผมก็กลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนั่นเองนะครับผมนะก็เมื่อเช้าได้ลงรีวิวนะครับ skin ของ Butterfly skin ใหม่ไปนั่นเองนะครับเราก็ยังมีคลิปอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับที่ลงเอาไว้เนาะก็สามารถตามมาดูคลิปเก่าๆแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับผมคนนี้ด้วยละกันนะครับผมโอเคนะครับผมนะวันนี้เนาะผมก็จะมาอัปเดตข่าวสาร ROV อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมนะเป็นสายฟรีนะครับและตอนนี้นะครับสามารถกดรับของรางวัลได้ด้วยนะครับเผื่อบางคนที่ไม่ได้ติดตามและไม่รู้นะครับผมนะจะได้กดรับแล้วก็เอาไปใช้ฟรีกันนั่นเองนะครับและที่สำคัญนะครับกิจกรรมเนี่ยทุกคนนะมันก็ยังมีอีกหนึ่งภารกิจนะครับที่ยังไม่ได้ปลดล็อกนะครับและสามารถรับได้ทุกคนยกเซิร์ฟเลยนั่นเองนะครับผมนะก็คือเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการแข่งขันโปรลีกนั่นเองนะครับผมนะตอนนี้นะครับผมนะก็จะเป็นวันสุดท้ายของการแข่งขันแล้วเนาะก็จะเป็นรอบแบบรอบชิงวันนี้เลยนั่นเองนะครับผมนะก็วันนี้วันที่ยี่สิบสามเนี่ยก็จะรู้แล้วนะครับว่าใครเนี่ยจะได้เป็นแชมป์นั่นเองนะครับนี่เราต้องไปแข่งกับอีกทีมนึงก่อนนะครับเพื่อเข้าชิงนั่นเองนะครับเพราะว่าเบคอนไทม์เนี่ยอยู่สายล่างนะครับแต่เมื่อวานเนี่ยชนะมาแล้วนะครับชนะ V Gaming มาเนาะแล้วตอนนี้นะครับก็จะมาเจอกับอีกหนึ่งทีมนะครับผมนะก็ต้องไปดูนะครับว่าจะชนะหรือเปล่านะครับแต่ครั้งแรกเนี่ยเหมือนทีมนี้จะชนะของเบคอนไทม์แล้วทำให้เบคอนไทม์มาอยู่สายล่างวันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับแล้วตอนนี้ผมมาพูดทำไมใช่ไหมทุกคนนะก็เพราะว่าการแข่งขันนี้นะครับมันมีภารกิจการปลดล็อกอยู่นั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกันก็ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับยี่สิบสอง ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะครับร่วมเชียร์ไทยคว้าแชมป์ ROV นานาชาตินั่นเองนะครับคนดูทั่วโลกนะครับผมนะครบแจกไอเทมฟรีเลยนะครับผมนะตอนนี้นะครับผมนะยอดคนดูเนี่ยทะลุ แปดแสน เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับซึ่งวันเนี้ยเป็นรอบชิงนะครับและทีมที่เกิดสมมติว่าเกิดสมมติไทยไปแข่งเจอกับอีกทีมนึงที่ตอนนี้รอชิงอยู่แล้วอ่ะเป็นแมตช์ใหญ่แน่นอนแล้วผมคิดว่าวันนี้คนดูทะลุหนึ่งล้านคนแน่นอนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีนึงแล้วกันนะครับเมื่อสามารถกดรับ เอ่อ skin ตรงนี้ได้นะครับ skin ตรงนี้ขอพูดก่อนแล้วกันนะครับถ้าเกิดคนดูครบหนึ่งล้านคนนะครับผมนะจะสามารถเลือก skin ตรงนี้ได้เลยนะครับมีทั้งหมดห้า skin ด้วยกันนะครับมีนาคอสนะครับมีสลิมมีคิกซี่มีไอย่าแล้วก็มี อาร์ โอ อี นั่นเองนะครับแต่ว่าตรงนี้ต้องขอบอกก่อนนะว่ายังไม่ได้ปลดล็อกนะครับแต่ว่าที่ตอนนี้ปลดล็อกแล้วนะครับก็จะมีถึง แปดแสนนั่นเองนะครับก็จะมีคัมภีร์ขั้นสูงยี่สิบเลยนะทุกคนแล้วก็มีลูกแก้วนะครับกล่อง เอ พี แอล สองพันยี่สิบสาม Premium ตัวนี้จะเป็นลุ้น skin Legend มีอีโมจิสามสิบวันมีตาอัญเชิญท่าเต้นถาวรแล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็นตาอัญเชิญกรอบเออไม่ใช่จะเป็นตาอัญเชิญรูปโปรไฟล์วิบวับถาวรเลยนะทุกคนนะก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับตอนนี้มันก็สามารถรับได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปกดรับพร้อมกันนะครับเดี๋ยวเราตัดภาพไปเลยเนาะไปกันเลยครับกิจกรรมเลยนะครับผมนะเป็นปกติแล้วเนาะตรงนี้เราสามารถที่จะรับคะแนนอะไรได้ก่อนเลยนะครับแล้วตอนนี้นะครับอ๋อทีมไทยเจอกับโบนั่นเองนะครับผมนะทีมโบนะก็อยู่แล้วนะครับต้องเชียร์ทีมไทยเพื่อไปเจอกันในรอบชิงนั่นเองนะครับแล้ววิธีการกดรับของรางวัลนะครับก็มาที่แลกคะแนนตรงนี้ได้เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีศูนย์เนี่ยทุกคนนะปกติแล้วนะครับพวกของรางวัลเนี่ยเราจะต้องใช้คะแนนแรกมาใช่ไหมเนี่ยอย่างเช่นตาเชิญ Legend ตาเชิญ Heroic เนี่ยต้องใช้คะแนนแรกเนาะแต่ว่าของที่เจียมเขาแจกจนถึง แปดแสนคนดูเนี่ยเออสามารถรับได้ฟรีแบบนี้เลยนะครับนี่กดคำนี้ทั่วไปแบบนี้นะครับเรียบร้อยนะครับแลกเปลี่ยนสำเร็จแล้วนั่นเองนะครับมันจะไม่สามารถแลกซ้ำได้นะทุกคนนะนี่ดูนะเห็นไหมถึงคิวสุดแล้วเราก็มาแลกลูกแก้วครับผมนะโอเคแล้วก็มาแลกกล่อง premium box ตรงนี้นะครับผมนี่กดรับแบบนี้ได้เลยนะครับผมนะสามารถเข้าไปทำได้ทุกคนนะครับสำหรับตรงนี้นะแล้วย้ำนะครับว่าไอ้หน้ากิจกรรมถ้วยรางวัลตรงเนี้ยถ้าเกิดไม่รับภายในวันนี้นะครับผมนะพรุ่งนี้ปุ๊บภารกิจนะครับจะหายทันทีนะครับเราจะไม่สามารถรับย้อนหลังได้นะครับอย่างเช่นตาอัญเชิญ skin ที่ครบหนึ่งล้านคนดูนะครับผมนะตรงนั้นนะครับถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่กดรับวันนี้แล้วเราจะมากดรับวันพรุ่งนี้จะไม่สามารถรับได้แล้วนั่นเองนะครับผมก็เลยจะมาทำที่วิธีหนึ่งเนาะถ้าเกิดสมมติว่ามันถึงนะครับก็กดติดตามกดกระดิ่งรอไว้ได้เลยนั่นเองนะครับพอรับแล้วนะครับของรางวัลนะครับก็จะถูกส่งเข้ามาแบบนี้เลยนะครับนี่เห็นปะรับได้ฟรีจริงๆนะทุกคนนี่กดรับไปครับผมคำนี้ก็ส่งยี่สิบอันนี้ถือว่าดีเลยนะลูกแก้วครับผมแล้วก็มีกล่องนะครับกล่องนี้อย่างที่ผมบอกนี่เห็นไหมทุกคนลุ้นเป็น skin ของ Legend นั่นเองนะครับผมนะก็สามารถมาลุ้นดวงตัวเองได้นะครับผมนะได้ไม่ได้ก็มาลองลุ้นดูนะครับโอเคเป็นลูกแก้วหนึ่งลูกนะครับไปกันต่อครับผมนี้ก็จะเป็นอีโมจิสามสิบวันนะครับผมยืนยันไปอันนี้เป็นกล่องท่าเต้นนะครับก็สามารถมาดูได้เนาะเรายังไม่มีท่าเต้นตัวไหนนะครับอันนี้จะเป็นอะไรไม่รู้นะอันนี้ก็เป็นของไอชาเอาเป็นของไอชาไปแล้วกันนี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับจะเป็นรูปโปรไฟล์วิบวับนะครับผมนะลองดูซิว่ามีอะไรบ้างนะครับอ๋อวิบวับทุกอันนะทุกคนต้องขอบอกก่อนนะเฮ้ยอันนี้ถือว่าเฟี้ยวนะครับผมนะสามารถมาเลือกได้เลยนะครับมีของแอนเนตนะครับมีเตี่ยวเซียนมีคีล่ามีไอชานะครับผมนะมีอลิสมีดีแลกนะครับผมนี่มียีน่ามีคีล่าอีกหนึ่ง skin มีแรดนะครับผมแล้วก็มีของเซนิเทียนะครับเซนิเทียน่ารักมากนะครับผมแต่ว่าก็ลองมาดูนะครับว่าชอบอันไหนนะครับตัวนี้คือสามารถเลือกรับได้เลยนั่นเองนะครับผมนะก็บอกเลยนะครับว่ามีแต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนั่นเองนะครับโอเคนะครับผมนะตอนนี้ก็อย่าลืมมากดรับกันด้วยนั่นเองนะครับโอเคครับผมก็อย่างที่ผมบอกเนาะตอนนี้นะครับผมก็เหลืออีกแค่ปลดล็อกครั้งเดียวนะครับก็คือหนึ่งคนเอ้ยคนดูครบหนึ่งล้านคนนะครับจากคนดูทั่วโลกนะครับผมนะก็จะมีแบบตั้งแต่ของไทยนะครับผมนะเหมือนจะ stream ทั้งหมดสี่ช่องทางเลยนะครับมี YouTube นะครับมีในแฟนเพจนะครับมีใน Garena RoV Tournament นะครับในรวมถึงในเกมตัวนี้อีกนะครับและอันนี้นะครับผมยังไม่รวมเวียดนามเซิร์ฟอื่นๆอีกนะครับผมนั้นที่ถ่ายทอดสด ROV ในรอบนี้นั่นเองนะครับคิดว่าวันนี้ยังไงก็ครบหนึ่งล้านคนดูแน่นอนนะครับเดี๋ยวยังไงครบแล้วเนาะเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังกันอีกรอบนึงนะครับก็รอรับ skin ฟรีได้เลยนั่นเองนะครับมีวันนี้วันเดียวเท่านั้นเลยนั่นเองนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้เนาะผมก็น่าจะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับก็เหมือนเดิมใครดูคลิปจนจบบ้างคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับ GOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ แล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
You're never gonna make it. There's no way that you make it. Yeah, maybe you could fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Focus on yourself first.